โอ้คันนี้ Softail ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มั้งนะปีใหม่ๆแหละ เอ็ม แปด เครื่อง เอ็ม แปด เดินเบาโคตรโหดเดินเบาโคตรโหดอะบอกเลยคันนี้จบ stage หนึ่งที่เราไป อ่า คันนี้รถท่อหางปลาด้วยท่อหางปลาด้วยกล่อง full pack สี่กล่อง full pack สี่นะอ่าจะเดินเบาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันนี่เดินโหดๆเลย อ่ะตอนนี้รอบอันนี้ Softail เอ็ม แปด ปีใหม่ๆเลยปียี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมั้งน่าจะประมาณปียี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนี่แหละ อ่าดู รอบ โหดไหม หกร้อยเจ็ดร้อยหกร้อยเจ็ดร้อย ไฟชาร์จนะดูไฟชาร์จไฟชาร์จสิบสามจุดห้า อ่า ดูน้ำมันหัวฉีดเนี่ยเป๊ะไหมหน้าหลัง โอ้น้ำมันหัวฉีดหน้าหลังโคตรเป๊ะเฮ้ยไม่ใช่ดีกว่า เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนอ่า นี่ โอ้น้ำมันจ่ายหน้าหลังโคตรเป๊ะหน้าหลังรอบอยู่หกร้อยกว่า หกร้อยเจ็ดร้อยไฟชาร์จอยู่สิบสามกว่าอ่า ดู เดินเบาโคตรโหดอ่ะ อ่าหลังจากหลังจากเห็นไปแล้วว่ามันเดินเบาเท่าไหร่ ดูเครื่องดูซุ้มเสียงเครื่องโอ้โหถ้าเป็นท่อช็อตช็อตนะบอกเลยโหดอะ นะ stage หนึ่งนะนี่ stage หนึ่ง ไส้กรองอ่าไส้กรอง เค เอ็น เอ็น โอ้รอบรอบโคตรโหดอะบอกเลย โหดมาก โอเควัยรุ่นรู้เรื่องเลย